มิกแม็กเริ่มเคลียร์ก่อนแล้วก็ยิง นี้อย่างนี้เขาไม่เรียกเขี่ยเขาเรียกยิง ไหลบอลมา คืนไป บอลอยู่ที่ฐานปัญญา อ่ะ เลยเลย
ตูดตูดพี่ตูดมันหลวม
ตัวใครตัวพี่อ่ะ
ไม่ใช่ตูดไม้พี่ ตูดพี่ไม่เคยจับไม่รู้
อ่ะลองดูไหม
ไม่เอา
เออ อ่ะตัดละ ไหลคืนนะครับบอลยังอยู่ที่มิกแม็ก มิกแม็กได้บอลจ่ายไปให้เพื่อน ยิงไกล ไม่ตรงกรอบ
ไม่ต้องครอบ
ออกข้างประตู แม่สายฝนเย็นฉ่ำชื่นใจชีวิตพวกเรามีความสุขมาก จ่ายไป อ้าวลูกนี้แหมมันปิ้นออกไป มิกแม็กเป็นฝ่ายได้ทุ่มนะครับ มิกแม็กมองหาเพื่อนทุ่มเข้ามา จ่ายขึ้นหลัง จ่ายตัดเข้าไปลูกโอ้ไม่รู้กัน จ่ายไปลูกนี้โดนดักไว้ได้ บอลโดนอ้าววิ่งมาฉกแล้วก็ยิงไกลหรือเปล่าโดนดักไว้อีกยังไงครับยังอยู่ฐานปัญญาจะจี้ไปลูกนี้อ้าวพันกันนูเนียนูเนีย อยู่นะครับเอานะครับดึงไหลออกหมายเลขเจ็ดเปิดเข้ามาลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้กึ่งเปิดกึ่งยิงนะห้าสี่ห้าสี่เลย ไปรู้ห้าสี่ห้าสี่นี่
คืออะไรพี่
พม่าภาคบอลไงห้าสิบห้าสิบอะ ห้าสี่ห้าสี่เนี่ยยีลูกนี้ไม่ฆ่าหรอก แล้วลูกก็ออกไปแหมแล้วก็เป็นต้าเตะจากประตู <laughs> จ่ายเข้าไปลูกนี้แหมก็ปล่อยออกนะครับ พี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับมิกแม็กนะครับจะได้ตั้งเตะจากประตู
แม่ไม่กินจริงเหรอ
จ่ายเข้าเข้ามาประตูให้คืนกลับไป นี่ครับตัวสุดท้ายนะฮะ ยังเขี่ยบอลเล่นอยู่ ยังไม่ให้ใคร จ่ายตัดเข้ามาตรงกลางดีดลูกนี้อ้าวดีดไม่รู้กันโดนดักอาจจะไปเอาเอาลุดครับลูกนี้จังหวะยิงไกลแล้วก็ปัดออกไปได้แม่ เป็นลูกเตะมุม ทิ้งหน้าฟ้าเพลงอะไรวะ มิดแม็ก ได้เตะมุม ชิปมาลูกนี้คืนหลังน่าจะออกไหมออกไหมออกไหมยังไม่ออกยังไม่ออกคืนประตูประตูอ้าวประตูอาเตะมุม แม่ลูกนี้ประตูว่าว เตะวืดแถวบ้านผมก็เรียกว่าว จ่ายเข้ามา หามิแม็กหมายเลขเจ็ดนะครับ ไปเองไปเองดึงไว้แล้วก็จ่ายให้เพื่อนหมายเลขยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดลื้อลื้อโดนสไลด์แล้วลูกนี้โอ้โห โชคดีนะครับเนี่ยอยู่นอกเขตโทษนะฮะโอ้โหถ้าอยู่ในเขตโทษนี่โอ้โหได้ขนลุกกันบ้างแหละ ไปแล้วครับหมายเลขแปด ฟรีคิก หน้ากรอบเขตโทษเลยด้านข้างนะครับอยู่ด้านข้างด้านขวาแล้วก็ไหลไปยิงลูกนี้โอ้ยโดนสกัดไว้ บอลยังไม่ออกเด้งหนึ่งจังหวะลงสองจังหวะ สามจังหวะสี่จังหวะห้าจังหวะหกจังหวะอ้าวคืนหลัง เห็นไหมครับไปแล้วแล้วก็ล็อกยังไม่ให้จ่ายจี้ไปลูกนี้จังหวะจ่ายคืนไว้ครั้งหนึ่ง จ่ายทะลุไม่ทะลุนะครับติด เติมเข้ามาอ้าวโดนดักไว้ได้อ้าวดักเอาไว้ได้อีกหมายเลขหก จ่ายออกด้านข้างแล้วก็เปิดคืนกลับหลังมา ล็อกไว้ดีดส้นลูกนี้อ้าวโดนดักไว้ได้ อ้าวตัดไว้ได้อีกหมายเลขแปดจิ้มแล้วก็ลื่น ลื่นเองนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังไม่ยิงหมายเลขสิบเปิดไหลเข้ามาจิ้มลูกนี้ออกข้าง
ตอนแรกตอนแรกจะไปไหน
ตรงนี้ทุ่มเข้ามา
ตอนเขาเปิดเขาโหลด
จับบอลเอ้าไหลไปเบอร์ยิงไม่ตรงกรอบ
ตรงนี้ได้ คอยชงเหล้าให้พี่เขาด้วย อืม
เลยทาง มาลูกนี้เอาบอลลงดีดโอ้โห นี่ครับดีดจริงๆไปนู่นเลย อืม เป็น ลูกเตะมุมไหลมาติด ฉลับมาลูกนี้ออกไหมออกไหมยังเอาไม่ออกจ่ายคืนหลังก่อน ล็อกไว้คืนประตูประตูก็ปัง แล้วก็ออกหลัง
อืม ไม่มีใครจะหลับ ขับผิดแล้วไง
เอาละครับ เล่นมาลำเลียงกันขึ้นมา กลับไปฐานปัญญา เอาโดนดักไว้แล้วโรงเรียนฐานปัญญายังไงครับจ่ายออกมาด้านข้างลูกนี้ โอ้โหลูกมันปั่นนะครับแม่พอเปิดแล้วมันไซด์ออก
เตะเตะเพลงนี้พี่ฝนพี่ฝน นี่มันเพลง บอลโลกใช่เหรอ
จับบอลยังให้จะคืนจะให้ยังไงยังอยู่ยังอยู่เขียดกันย้ำย้ำกันอยู่อ้าวแล้วก็หลุดออก
เออไอไอเนมาร์ให้มันร้องนะ
ปัญญาได้ทุ่มทุ่มเข้ามา ปัญญาเปิดลูกนี้เอาบอลลงไปเองไปเองแล้วก็โอ้ยโดนดักเอาไว้อ้าวแต่ยังได้อยู่ฐานปัญญาลูกนี้จะยิงหรือยิงแล้วก็จ่ายแล้วมันจะยิงไม่เข้าครับโอ้โห อือหือ ใจเย็นนะครับใจเย็นจริงๆใจเย็นกว่าฝนที่ตกลงมาอีก
อ้าว ไม่เล้าใจเหรอพี่ ไปใส่ซีดีไหม
เอาละครับ สายด้านข้าง สายทะลุมาลูกนี้เอาบอลลงแล้วดีด ยังอยู่ยังอยู่ไหมไหลเอาลูกนี้จิ้มอ้าวสกัดไว้ได้เอาแล้วครับมิแม็ก โอ้จิ้มไปให้เพื่อนยังได้อยู่ยังได้คืนอ้าวโดนตัดได้อามัญญาไขถึงบอลก่อนโอ้วิ่งมาถึงบอลก่อนแล้วสิบยิงไกลลูกนี้ประตูปัดไว้ได้
โหมัน
โอ้โหวิ่งมาฉกบอลนะครับจับสองจังหวะจากที่สองจริงๆเลยเข้าเต็มข้อผู้รักษาประตูเห็นแล้วก็โดดปัดต้องฟาบ ต่างเตะ ไหลเข้ามา ชิปโด่งเปิดมาลูกนี้ลงแล้วก็เอาลื่น โอ้โหลื่นนะสนามนะครับแม่เป็นหญ้าเทียมนะครับพอโดนฝนเข้าไปมันก็จะลื่นๆหน่อยนะ เปิด โอ้ยแต่ลูกนี้โอ้โห โอ้ไม่ตรงกรอบตั้งแต่จากประตู เล่นสั้นๆเร็วๆกันขึ้นมา จ่ายทะลุจับบอล ส่วนจิ้มไว้ ดีด ปัดไปด้านข้าง วิ่งเติมขึ้นมาเอาบอลไว้ได้จ่ายเข้าไปตรงกลางอ้าวไม่มีใคร นึกว่าเพื่อนเติมเข้าไปนะครับเพื่อนไม่ได้ไป เพื่อนยังยืนงงอยู่ไขว้ทำไมวะ ยิงลูกนี้ติด แม็กเอาบอลลงดีดไกลตัวแต่ยังได้อยู่อ้าวโดนจิ้มไว้ได้นะครับไปเองไปเองดึงสองจังหวะสามจังหวะให้ไปตรงกลางไหลทะลุไปไปแล้วเจ็ด ยังไม่ยิงแล้วก็ไหลแล้วก็กดลูกนี้
เข้าครับเข้าเข้า
อ้าว โอ้โห เป็นประตูจนได้นะครับแม่จังหวะไหลไปแล้วเติมเข้ามายิงนะครับ อารับฐานปัญญาขึ้นนำแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์ คุณสิบสองนะครับคุณมอสเป็นผู้ทำประตู อ่า พี่แสบเถียงอะไรใคร ยิงไปติดแน่ ลูกนี้เอาได้เตะมุมนะครับไปทัชผู้เล่นนะครับฐานปัญญาแล้วลูกหลุดออกหลังไปเป็นลูกเตะจากมุม ที่เขาเรียก corner corner
พี่ภาคแบบเชฟกระทะเหล็กได้ไหมที่ไอ้ดีเจโป้งมันชอบ <laughs> เอาแบบนั้นนะ
เอาละครับลูกนี้ยังไงครับ ทุ่มเข้ามา การไปหมายเลขสิบสามนะครับจ่ายบอลเข้ามาหมายเลขเจ็ดไหลไปลูกนี้คุณบอลก็ยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยคุณผู้ชมครับ ลูกนี้ ไม่น่าเชื่อเป็นการปรุงแต่งแบบสำเร็จรูปแล้วก็ยิงหลุดข้ามคานไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กพี่
เชฟกระทะเหล็กไง
น่ารักดีอ่ะพี่ภาคอะไรน่ารักอ่ะ
เอาแล้วนะครับไหลเข้ามา บอลยังอยู่ที่มิกแม็ก ดูสิครับว่ามิกแม็กจะทำอะไรบ้างลูกนี้โอ้โหข้ามคานไปครับท่านผู้ชม
บอลบอลมีสองคู่แล้วเอาหาพี่เราเอาหาเราพี่ไม่หาคนอื่นเอาหาเราไม่ป่ะ
ผู้รักษาประตูนะครับหยิบบอลมาตั้งเตะไปเบาๆหนึ่งประตูต่อศูนย์ และจังหวะนี้นะครับค่อยๆลำเลียงบอลกันเข้ามา เปิดโด่งโดนสกัดแล้วก็ออกข้างไป ฐานปัญญาจะได้ทุ่มเข้ามาครับท่านผู้ชม ฐานปัญญาทุ่มเข้ามาจับบอลลงพื้น ไหลคืนกลับมาให้เพื่อนแล้วจ่ายทะลุกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ดูสิครับจังหวะนี้จะเป็นโอกาสของใคร ได้บอลอีกถึงบอลยังยิงไปติด แม่ลูกหลุดออกข้างไปอีกครับ เลขสิบจ่ายตัดเข้าไปลูกนี้อ้าวโดนจิ้มมา ยังยิงไม่ได้ครับอ้าวบอลอยู่ที่มิกแม็กตัดมาได้หมายเลขเจ็ด เปิดโด่งมา
แหมล้มแบบนั้นเขาก็รู้ แหมล้มจ้า
แต่ว่าลูกนี้จะทำอะไรยิงไหมครับจะจิ้มมาจิ้มมาแล้วโดนดันแล้วลงโอ้โห ลูกตั้งเตะจากประตู
แข็งแล้วพี่ อันนี้เราต้องช่วยเหลือตัวเราเองแล้วแหละพี่
เปิดโด่งมาหน้าประตู มิกแบ็กโอ้โหลูกนี้ฉลับ เสียลูกเตะมุมเลยครับจังหวะนี้ เป็นลูกที่ฉลับดังแฟบเลย อ่าครับได้เตะจากมุม จะเล่นสั้นเล่นยาวเล่นสั้นๆกันครับแล้วก็เปิดติดอีกแล้วแล้วก็เตะมุมอีก
พี่
เป็นลูกเตะมุม เปิดมาลูกนี้มงโอ้โหข้ามคาน ไม่มีหยังเกิดขึ้น ไปลูกนี้บอลอยู่ที่ใคร ยังอยู่ คืนกลับไป บิ๊กแม็กยิงไกลหรือเปล่าโอ้โห ชิปมาลูกนี้มาไปเองมาเลขเจ็ดใจทะลุไม่ทะลุอ่ะยังได้บอลอยู่ จะยิงหรือจะยังไงจ่ายมาลูกนี้หมายเลขสิบจับโอ้โหโดนแย่ไว้ได้แล้วก็หลุดออกไป ยังได้ทุ่มอยู่นะครับฐานปัญญาทุ่มแม่เล่นทางกันมา เจ็บโอ้โดนสกัดอีกแล้วยังได้ทุ่มอีกหนึ่งครั้ง เชฟผู้ท้าชิงออกไม่ใช่ด้วย นี่ย่อขาแล้วทุ่มด้วย โอ้โหล็อกหลอกสองจังหวะยังไม่ให้และจ่ายไปลูกนี้ จ่ายไปติดบล็อก
ให้นี่ดีได้ได้
ปัดผู้เล่นนะครับเป็นลูกเตะมุม
คุณสกิครับ
คุณชาคิดครับ
ที่เราเห็นเชฟชูชาชิงเมื่อสักครู่นี้
เปิดคืนหลังมาท่านผู้ชมครับ นี่ครับ โอ้โหแต่บอลลงพื้นลูกนี้เตะไม่โดนเอาจิ้มไปทีหนึ่งยังอยู่ขายได้อาแล้วบิ๊กแม็กขึ้นไฟได้โต้เข้ามา แล้วก็โอ้โดนดักไว้ได้ฐานปัญญาผู้เล่นหมายเลขหกนะครับ จิมหลอกสลับขาลูกนี้โดนดักไว้ได้ ผู้เล่นแดงๆขาวๆ
ตามเสื้อไงพี่เราเรียกตามเสื้อ
ไปชิปมา จ่ายคืนกลับมาหมายเลขสาม ไหลเลียดเลียดมาแล้วก็ยิงลูกนี้ไปดังปัก โอ้โห ปล่อยให้ทุ่มนะครับ ยังได้ทุ่มมาปล่อยให้ออก ทุ่มมา เอาบอลไปได้เอาลูกนี้ฟาวแน่นอนนะครับเป็นการเบียดกระแทกนะครับทางด้านหลังนะครับ
เราต้องถามอะไรนะ นี่นี่นี่อะไรนะจะเขาจะเรียกว่าอะไรดีวะพี่ พิธีกรรับเชิญอะเวลาพวก นักพากย์บอลไม่มีคนมา
อ๋อใช่ใช่
นักพากย์รับเชิญนะถามพระถาม ศาสนานักพากย์รับเชิญนะพี่
ครับผู้ภาครับเชิญ แขกรับเชิญ
ได้อยู่ อ๋อแขกรับเชิญ
อ่านะครับฟรีคิก ยิงอัดโอ้ยเข้าไปครับ โอ้โห ยิงทะลุกำแพง โอ้เล่น คนเดิมหรือเปล่าหมายเลขสิบสองเหมือนเดิมนะครับโอ้โหทำประตูที่สอง ยิงทะลุกำแพงนะครับประตูรับและฉลับ หลุดเข้าไปนะครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์นะครับท่านผู้ชม แต่มามิกแม็กโอ้โหจิ้มบอลนี้โดนปลายเท้าแล้วหลุดไป คืนกลับ บอลอยู่ที่ฐานปัญญา จ่ายมาหมายเลขสิบสาม จ่ายเข้าตรงกลางจิ้มไปลูกนี้เอาไม่รู้กันโดนดักไว้ได้มิกแม็กจิ้มไปแล้วก็น่าจะออก เมียใครเขา เอาแล้วครับช่วงนี้
ไอ้บาสเล่นหนามโน้นดีกว่า
ดีดเข้ามามงไว้
ตัวทีมไอ้บาส
พักอก
ไม่แน่หรอก เด็กมอทนสามสองตัวรวยบาสด้วย
ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
ประตูด้วยมั้งประตูมอทนนะ
จ่ายมาลูกนี้ จะปั๊บปั๊บจะหลอกหรือเปล่าจะหลอกหรืองงเอง ไปไปหมายเลขสิบจ่ายมาลูกนี้ยังไม่ออก มิกแม็ก ล็อกอีกทีหนึ่งอ้าวโดนแย่ขาไว้ได้แต่ยังบังเอาตัวบังไว้ตัวบังไว้ครับยังได้คืนหลัง ข้างหลังได้ยังไงฮะมองหาเพื่อนยังไม่ให้ใคร จ่ายไปก็ติดแต่ว่าฉลับนะครับโอ้โหดีครับแม่เป็นเป็นกลายเป็นดี อ้าวลูกนี้ฟาวล์นะครับแต่วิ่งมาแซะโดนขานะครับ ถอยครับผู้ตัดสินบอกถอยดีกว่า อ่าเสียงนกหวีดนะครับรอฟังเสียงนกหวีด ถอยครับถอยถอยนักกีฬาถอยให้ได้ตามที่ผู้ตัดสินบอกนะครับ ไหลไป ยิงลูกนี้ดิเขี่ยลูกนี้เอาเข้าไปเอา เข้าไปแล้วครับเอาแล้วครับเอามิกแม็กตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองตามมาแล้วในครึ่งแรกนะครับ เวลายังเหลือ
คุณจะคิดครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะซาร่าทำไมลูกนี้ถึงได้เข้าไปได้ จ่ายไปลูกนี้ประตูรับไว้ได้ วางบอลเร็วมาพักลูกนี้แหมมันหลุดออกข้างครับเอาลูกนี้ โอ้ยขอโทษกันด้วยครับน้องขอโทษกันด้วย น้องขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนด้วยขอโทษ เจ็บไหมฮะ
ตายแล้วครับ ตาย
โอ้เรียกนะครับเอาแล้วครับ
เป็นเป็นไอเพชร
น้ำวิเศษครับ
ไอเพชรนี่นอนประมาณสามชั่วโมงครึ่งเลย
นี่เดี๋ยวได้น้ำวิเศษไปแล้วครับ
อ่านะครับอ่าตามคนนะครับไปเอาน้ำไปขวนเปล่า
มาแล้ว
น้ำวิเศษครับ
เอาน้ำพิเศษไปให้แล้ว อะไรฝนตกอย่างนี้จะเอาน้ำอีกเหรอ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
หนาวนะเยอะเปิดพัดลมได้ไหม
ในครึ่งแรก
ไอเพชรมันร้อน
ในเวลาครึ่งแรกสองประตูต่อหนึ่ง ภาคหลายๆหลายๆสำเนียงนะ เพราะว่าไปลงใน
YouTube
YouTube นะฮะเวลา
มีคนหลายจังหวัดดูพี่
คนหลายจังหวัดมีอาจจะไปถึงต่างประเทศทั่วโลก ลูกนี้จ่ายเปิดขึ้นมาแล้วก็ยิง <laughs> ผ่านกันมาลูกนี้อ้าวดึง แอบไปดึงนะครับลูกนี้จังหวะนี้ ซื้อลิโพ นะครับเป็นลูกฟรีคิกนะครับ ในแดนตัวเองเปิดลูกโอ้โหโหม่งสกัดโอ้ถ้าไม่โหม่งนี้อันตรายนะครับแม่เวลาในสนามหมดลงแล้วในครึ่งแรกผู้ตัดสินทดเวลาเจ็บสองนาที
เอาเมื่อกี้บอกสองไม่เหรอ
อ่านาทีเดียวพอพี่ไม่รู้เขา
อ๋อ หนึ่งนาที
อ้าว
ทดเวลาเจ็บหนึ่งนาทีครับ จับ จับอะจับ ไม่นัดกันอย่างนี้ นะครับเปิดไปลูกนี้เอ้า โอ้โหฉลับเข้าไหมครับโอ้ในช่วงทดเวลาเจ็บนะครับมาเสมอกันสองประตูต่อสองเลยโอ้โหเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เหมือนเสมอกันก็คือต้องมาเริ่มกันใหม่ นะครับโอ้โหแล้วเวลาการทดจะหมดแล้วด้วย อ่าถอยครับกำแพงถอยครับโอเค ยิงลูกนี้ โอ้โห วันอาทิตย์แท้ๆแต่เสาเซฟไว้ได้ โอ้โหวันอาทิตย์แต่เสาช่วย คุณไปลูกนี้ถามปัญญานานตั้งไว้บอลยังอยู่ที่ เอาลูกนี้ปั๊มบอลอ่าลูกนี้ เป็นฝ่ายได้ทุ่มนะครับบิ๊กแม็ก ทุ่มคืน เปิดโด่งมาลูกนี้ไม่มีใครประตูรับไว้ แล้วก็ไหลให้เพื่อนแล้วก็หมดเวลาการแข่งในครึ่งแรกนะครับ